สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็อยู่กับช่อง C JUNE นี้นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาดูห้องนะคะที่กักตัวนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็ได้มากักตัวนะคะทั้งหมด 14 วันนะคะ แต่ว่าเราได้กลับวันที่ 19 นะคะทุกคน โอเค เราจะมาพาทัวร์กันนะคะว่า ก็คือเขาบริการดีมากทุกคน อาหารก็อร่อยมาก นี่คือนะคะทางเข้านะคะจะเป็นอย่างนี้เลย เข้ามาค่ะก็จะเจอเป็นพวกตู้เสื้อผ้าแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะมีน้ำให้เราด้วยนะคะ ทุกคน คือเราไม่ต้องซื้อเลยนะคะ คือน้ำหนึ่งแพ็คเนี่ยเขาจะให้เราฟรีๆเลยนะคะ ถ้าไม่หมดก็กลับบ้านได้นะ แต่มันหนัก เนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ทุกคน ก็มีพวกน้ำจะหมดแล้ว ยังไม่ได้ตุนเลย เออนะ ก็มีแก้วให้เรานะคะ มีกาน้ำร้อนให้เราใช้ได้เลยนะทุกคน นี่ก็คือแบบโซนรกๆ รกมาก ไม่ให้ดูค่ะ ก็คือน้ำลืมเอาเก็บแบบนึง นี่ก็เป็นที่วัดไข้นะคะ นี่คือยังไม่ได้ล้างค่ะ นี่คือห้องน้ำนะคะ มีปรับน้ำร้อนกับน้ำเย็นนะคะ นี่ก็เป็นน้ำร้อนน้ำเย็นกันนะทุกคน นี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะเวลาฉี่หรือทำอะไรนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นโซนทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ จูนก็กำลังดูอยู่นั่นเอง นี่นะคะก็เป็นโซฟา คือมันรกมากเว้ย รกกว่านี้อีก แต่ว่าจูนเก็บแล้ว อันนี้คือที่นอนก็คือรกเหมือนเดิม คือแบบรกนะคะ รกมากแบบ คือตอนนี้นะคะฝนก็ตก คือแบบฝนตกนั่นเอง ก็สำหรับรีวิวก็ประมาณนี้ค่ะ เราจะไม่รีวิวเยอะนะคะทุกคน นี่นะคะ เขาก็จะแบบบริการดีมากทุกคน เยี่ยมมาก โอเคนะคะ ถ้าก็ตามนี้ค่ะทุกคน กักตัวที่นะคะ เขาเรียกว่าอะไร จูนจะไม่บอกที่นะคะ เขาห้ามบอก นี่นะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ก็กด Subscribe นะคะทุกคน ขอโทษด้วยนะคะที่พูดเบา เพราะว่าเดี๋ยวข้างห้องเขาได้ยินนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรา ถ้าจูนทำคลิปอะไร เดี๋ยวจูนจะมาทำเป็นอาหารรีวิวสามมื้อให้ดู น่าจะเป็นพรุ่งนี้ โอเค ค่อยดู บ๊ายบายครับ